ไม่มีไม่มีไม่มี ยิง ยิงดิยิงดิสวยว่ะ ปาลมปาไฟหน่อยปาไฟปาไฟ ปาไฟ มามานี่ขึ้นข้างบนชั้นหนึ่ง มาแต่เลย แล้วปาเก็บไฟปาเลย ปาลงพื้นด้านล่างปาพื้นเนี่ยแหละปาพื้นเนี่ยแหละปาเลย รอฟังเสียงเลย บนมาอ้วน รอ บนบน มามามาเอากอหกเอากอหกใส่กอหกอ้วนใส่กอหก อยู่ข้างบน ลูกบอมอยู่นี่ ลูกกระสุนสี่ร้อย ไม่เอาไปฉีด ไปขับไปเรื่อยๆขับไปล็อกอยู่ไม่ต้องกลัว รอชะลอ ชะลอชะลอ
ขี้เกียจสลอ เฮ้ย บอมจากไหนอีก มีไหม
หมาอยู่หมดเลย
โอ้โห ในทองก็มีตัวเหรอ
มาเริ่มฟาร์มแล้ว ใช่มาเริ่มฟาร์มแล้วเร็วๆมาเลย
โอเค นาน มันอยู่ตรงไหนก็พูดหน่อยนะ
อยู่สั้นอยู่สั้น
เฮ้ย
เขาวิ่งขึ้นบ้านกันนะ
เหมือนเห็นตัวอยู่บ้านตัวหนึ่งนะ ระวังนะ เขาเห็นมันยืนอยู่
โอเค หมาป่ะ
มันยืนตัวคนเลยดิ ใช่ไหมวะ
ไม่มีไม่มี
ตาฝาด มันอยู่ทางสั้น เหรอ
ขึ้นหลังคาเลย ใช่ขึ้นหลังคาเลย
โอเค
เร็ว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 
ลองบัก แม่งไม่มีสุนไฟเล่นกับมันเลยวะ
น่าสนใจน่าสนใจ
ทางยาวมันเปิดไปยัง หรือว่ายัง จะได้ดูให้ เผื่อมีคนเปิดจะได้ยิง
ยังไม่ได้เปิดเลยยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวเขาเคลียร์หมา
โอเค เดี๋ยวเฝ้าด้านบนให้ไปเปิดกล่องเลย
บนดูให้หน่อยได้ป่ะจะไปเก็บ เอ็ม สอง สีม่วง
อยู่ที่ไหน
ดูเขาให้หน่อย
ในกล่องปืนน่ะเหรอ
ใช่ครับ
โอเค โอเค
เจ้าไม่ไว้เล่นไง
โอเค
แก
หนึ่ง
มันมาว่ะ
เอ้ย อ้วนเขากดออกแล้วดิ เอาไหม ให้เขาออกไหม
กดเลยกดเลยออกไปเลยออกไปเลย
โอเคโอเค มันเอาอ้วนเหรอ อ๋อ จัดการมัน